สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับมื้อนี้สิพา นะครับมาบอกนะครับว่า หลายท่านนะครับเพิ่น สอบถามนะว่าที่ว่าปุ๋ยมูลหมักค้างคาวเนี่ยมันอยู่ไสมันอยู่ไสนะครับนี่นี่มื้อนี้นะครับผมมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง วันนี้นะครับเพิ่นเปิดนะเปิดถังหมักออกมาเรียบร้อยนะครับบรรจุครับตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนสั่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้สั่งมาแล้วสิบสองขวดแล้วก็ตัวสีทางใบอีก เป็นปุ๋ยสูตรพิเศษสีทางใบนี่อีกสิบสองขวดนะพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นนะครับตัวสีทางดินนะครับมูลหมักค้างคาวนี่ อ่าได้พี่น้องเด้อสีเฉพาะทางดินนะครับ สีเฉพาะทางดินนะครับปริมาณการใช้นะครับ อ่าก็คือนะครับอ่าหนึ่งแก้วนะครับหนึ่งแก้วตัวนี้นะพี่น้องเด้อทุกคนอาจจะมีเนาะนี่ครับ หนึ่งแก้วนี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะพี่น้อง อ่า ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็คือนะพี่น้อง อ่า อย่าไปผสมตัวทางใบแล้วก็ทางดินนะพี่น้องก็คือเอาเฉพาะมูลหมักค้างคาวตัวเดียวนะครับใส่น้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ไปสีดนะครับก็คือสีทางดินนะครับพี่น้องสีดรอบๆโคนต้นมันนะครับพี่น้องสมมติตัวนี้เป็นต้นทุเรียนเนาะเฮาก็สีดรอบๆโคนต้นมันนะครับพี่น้อง อ่าสีดสีดสีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าพี่น้องก็เปลี่ยนถังถังสีดใหม่ นะครับหรือว่าพี่น้องสีดเบิดแล้วพี่น้องก็สีสีทางใบพี่น้องก็ล้างถังนะครับแล้วก็ ใส่นะครับตัว ตัวสีทางใบนะครับมันจะมีสีทางใบพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปถัดไปเนาะตัวสีทางใบเนาะ อ่าแต่ว่าตอนนี้ให้เบิ่งตัวสีทางดินก่อนนะพี่น้อง อ่าหลายท่านนะครับถาม มันอยู่ใสนะครับ <laughs> มูลหมักค้างคาวเนี่ยนะครับผมบอกมาตั้งหลายคลิปนะครับมื้อนี้ก็เลยมาให้พี่น้องได้เห็นอ่าได้รับชมนะครับว่าลุงเย็นเพิ่นใส่ตัวนี้นะครับใส่แล้วประสบผลสำเร็จนะครับ หลายท่านอาจารย์หลายท่านนะครับเพิ่นก็มาเบิ่งมาบอกว่าโอ้สวนของลุงเย็นนี่ครับใบมันจะแตกต่างนะพี่น้องใบมันจะบ่เขียวนะบ่บ่เขียวธรรมดานะมันจะเป็นเอ่อ เอ่อเขียวหนักนะพี่น้องเหมือนเอ่อเหมือนใบกล้วยที่มันที่มันกำลัง เอ่อแตกใบออกมาอ่อนๆนะครับพี่น้องเป็นเป็นเขียวนะครับเขียวเขียวชุ่มน้ำนะพี่น้อง ซึ่งจะแตกต่างจากทุเรียนของสวนหลายท่านนะพี่น้อง หลายท่านนี่จะเป็นใบเขียวธรรมดานะครับแล้วก็เป็นน้อยๆแล้วก็แหลมมากทีนะพี่น้องน้อยๆแล้วก็แหลมมากนะครับแต่ว่าของสวนของลุงเย็นนี่เพิ่นจะเป็นเขียวหนักนะครับเป็นเขียวใบหนักนะพี่น้องเพราะว่านะเป็น สีดนะครับก็คืออาจารย์หลายท่านเพิ่นมาเบิ่งนะครับสวนของลุงเย็นนี่ครับ เพราะว่านะครับสวนของลุงเย็นนี่เพิ่นขาดการดูแลนะครับอ่า ว่ามันขาดการดูแลเรื่องน้ำนะครับขาดน้ำนะพี่น้อง มานี่มันเลยเกิดปัญหานะใบเหลืองใบเหลืองใบร่นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยนะครับหาวิธีนะครับซื้อนะครับเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกที่ลุงเย็นเพิ่นเริ่มนะครับพี่น้องก็คือเพิ่นลองผิดลองถูกคือกันนะพี่น้อง ก็คือนะเพิ่นไปนะครับหาซื้อนะครับฮอร์โมนนะครับหลายอย่างนะพี่น้องบ่ว่าจะสีทางดินหรือทางใบนะครับ ที่ออกขายนะครับ ท่านใดที่ปลูกทุเรียนมาแนะนำเพิ่นเพิ่นก็ไปซื้อนะครับขวดละพันแปดก็มีครับขวดละ สองพัน ก็มีนะพี่น้อง อ่า ฮอร์โมนทุกอย่างนะครับอ่าพอ เพิ่นใส่ไปแล้วมันก็บางบางเทื่อใส่ไปแล้วแบบว่าเข้มปุ๋ยนะพี่น้อง ใส่ไปแล้วผัดว่าใบยังหล่นนะครับใบยังเหลืองคือเก่านะพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็นเฮ็ดให้เพิ่นนะครับรู้สึกว่าท้อแท้ในการปลูกทุเรียนนะพี่น้อง ปลูกทุเรียนนี่เป็นสิ่งที่ยากนะครับสำหรับเพิ่นเพิ่นว่า นะพอบัดนี้เพิ่นมาได้รู้จัก แล้วก็ได้คิดค้นสูตรตัวนี้มานะพี่น้อง อ่าว่าเอ่อ ทุเรียนนะครับมันต้อง อ่า เจอสูตรนี้นะครับมันถึงจะเหมาะเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเลยใส่เบิ่งนะครับเพิ่นว่าใส่ได้มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ อ่าแล้วก็อาจารย์หลายท่านนะเพิ่นมาเบิ่งสวนนะครับ แล้วก็มื้อมื้อมื้อนี้ก็มานะครับพี่น้องอาจารย์เพิ่นมานะครับอาจารย์ต้นตำรับเพิ่นมา มากับมาเบิ่งว่าโอ้มันดีจังซี่ตัวนี้เนาะอ่าลุงเย็นเพิ่นใส่นะครับตามจำนวนนะครับวิธีการใส่ก็ เหมือนเดิมนะพี่น้องตัวนี้นะครับก็ตัวนี้กับตัวสีดทางใบก็เหมือนกันครับก็คืออ่าสีดพร้อมๆกันเลยนะครับก็คืออ่าตัวสีดทางดินนี่ก็ หนึ่งเอ่อ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือเดือนละสี่ครั้งนะพี่น้องหรือว่าท่านใดที่บ่ว่างนะพี่น้อง สิบวันนะครับต่อหนึ่งครั้งนะพี่น้องก็คือเดือนละสามครั้งเดือนเดือนละสามครั้งถึงสี่ครั้งนะพี่น้อง นะครับการดูแลมีแค่นี้ครับนอกนั้นเท่ากับคือน้ำให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมที่พอนะครับพี่น้อง อ่า แค่นั้นนะครับพี่น้องก็จะได้นะครับทุเรียนที่สวยงามใบหนักนะพี่น้อง อ่าแค่นั้นนะครับพี่น้องอ่ามีการดูแลบางท่านนะครับอ่าปลูกใน อ่าในในโซนของ ของเอ่อ ทิศตะวันเอ่อทิศตะวันตกนะพี่น้องทิศตะวันตกบางท่าน หรือว่าทิศตะวันออกนะพี่น้องบางท่านเจอแดด เจอแดดแรงนะครับเจอแดดแรงแล้วฉีดฮอร์โมนตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่านะครับใบยังหล่นใบยังเหลืองคือเก่านะพี่น้องให้พี่น้องนะครับคำนึงถึงรากรากเหง้าของมันนะก็คือ เอ่อเริ่มต้นของมันก็คือรากนะครับพี่น้องเราต้องเอาดินนะครับยกโคกดินให้มัน นะครับยกโคกดินแล้วให้น้ำเบิ่งใหม่นะพี่น้อง ให้น้ำเบิ่งใหม่นะครับ ให้น้ำเบิ่งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ฉีดฮอร์โมนตัวนี้แล้วนะครับ อ่าฉีดฮอร์โมนตัวนี้แล้ว มัน มันก็ยังอ่าแห้งตายหรือว่าอันนั้นก็แสดงว่าต้นนั่นนะครับถูก โรคลงแล้วก็มันมันเรื้อรังแล้วนะพี่น้องก็คือเฮากลถิ่มปลูกใหม่นะพี่น้อง กลถิ่มปลูกใหม่นะเพราะว่ามันเรื้อรังแล้วนะครับอ่าก็คือกลถิ่มปลูกใหม่นี่ความหมายคือว่าเงินสองร้อยหรือเงินร้อยกว่าที่ท่านซื้อมานะครับ จะหายไปนะพี่น้องเพราะว่าเฮานะครับมาปลูกนะครับแต่ว่ายังบ่รู้ว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้อง มาปลูกแล้วยังบ่เฮ็ดจั่งยังบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะครับอ่า อ่าตามที่ผมลงคลิปไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผมลงเบิ่งนะครับมีขั้นตอนการปลูกนะครับพี่น้อง แล้วก็ทุเรียนอ่า ปลูกใหม่ดูแลแบบใดนะพี่น้องให้น้ำแบบใดนะครับระบบน้ำมีบ่ การให้ปุ๋ยเวลาใดนะพี่น้อง อ่าผมลงไปแล้วนะครับให้พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอ่าผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะใหญ่นะพี่น้องพอมันใหญ่แล้วนะครับอ่า อ่าผมจะ อ่าบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องอ่า อ่าฮอร์โมนเร่งดอกแล้วก็ออกผลนะพี่น้องให้ติดตามไปนำกันนะครับเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับพอประสบผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะ ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับได้เห็นได้รู้ว่า อ่า ปลูกทุเรียนนะครับ มันจะมีวิธีของมันอยู่แล้วนะพี่น้องก็คือวิธีแบบนี้นะครับก็คือการให้ปุ๋ยนะครับที่นะครับ ไม่ให้เยอะแต่ให้บ่อยนะครับให้ปริมาณที่พอเหมาะพอสมนะครับพี่น้อง อ่า มันจะมันจะแตกต่างจากให้ปุ๋ยต้นยางเขานะครับพี่น้อง โมเมนต์ว่าให้ปีละครั้งนะครับ <laughs> นะครับโมเมนต์ว่าให้แต่ยามต้นฝนกับปลายฝนนะครับก็คือเขาจะให้ทุกเดือนนะครับพี่น้อง ให้ทุกอาทิตย์นะครับนะแต่ว่าเขาให้ในปริมาณที่ที่บ่ได้หลายนะครับเขาฉีดพ่นไปซื่อๆนะครับพี่น้องให้มันสร้างอาหาร นะครับแล้วก็สร้างโตของมันให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเพราะว่าทุเรียนนะครับต้องต้องการการ take care นะพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้อง อ่าท่านใดสนใจนะครับผมจะทิ้มเบอร์ไว้ข้างล่างเนาะ ทิ้มเบอร์ไว้ข้างล่างอ่าอยู่ใต้คลิปแหละพี่น้องอ่าเป็นเบอร์ของลุงเย็นนะครับติดต่อโดยตรงเลยนะครับ ตามรายละเอียดก็โดยตรงเลยนะครับพี่น้อง อ่า ท่านใดสนใจนะครับติดตาม ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe พร้อมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เห็น ได้รับชมนะพี่น้อง ท่านใดนะครับที่ <laughs> บ่เห็นนะครับว่าตัวตนของมูลหมักค้างคาวมันอยู่ไสนะครับนี่นะครับพี่น้องผมให้เห็นแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ฝากไว้นะพี่น้องฝากกดติดตามนะครับเกษตรพาเบิ่งบ่มีอย่างหลายครับเมื่อนี้ฝาก มาให้เบิ่งมูลหมักค้างคาวนะพี่น้อง สวัสดีครับ